สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันใหม่ ขอเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ 150 ข้อ 4 ถึงข้อ 6 พระคำได้กล่าวไว้ว่าจงสรรเสริญพระองค์ด้วยรำมะนาและการเต้นรำ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเครื่องสายและปี่ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉิ่ง จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉาบ จงสรรเสริญทุกสิ่งที่หายใจ สรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้โอ้พระเจ้า เป็นบท การสรรเสริญของกษัตริย์ดาวิดที่บรรยายถึงการนมัสการพระเจ้า การสรรเสริญพระเจ้า เราจึงน้อมใจ ในความยินดีในการแสดงออกภายในในการที่จะ สรรเสริญพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเรา เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าทุกเช้าที่เรามีโอกาสได้ตื่นขึ้นมา มีลมหายใจเพื่อที่จะรับพระคำของพระเจ้า รับการเติมเต็มที่มาจากพระเจ้า รับสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า รับการหนุนจิตชูใจที่มาจากพระเจ้า ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้าทุกเช้า แล้วก็พระองค์ทรงใช้เราในงานพันธกิจของพระเจ้า ในการที่จะประกาศเรื่องราวของ องค์พระเยซูคริสต์ไปยังถึง สุดปลายแผ่นดินโลก และก็ไปยังคนที่ยังไม่รู้จักเรื่องราวของพระเจ้า ยังไม่รู้จักว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง และก็เป็นผู้ที่เนรมิตสร้างเราทุกอย่างองค์พระเจ้า แล้วก็สร้างมนุษย์ แล้วก็สร้างสิ่งที่ปลูกสร้างที่ทุกอย่างองค์พระเจ้า เราจึงมาร่วมใจกัน อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าและขโมทนาพระคุณพระองค์ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย รู้แล้วว่าพระองค์เป็นพระผู้สร้างชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ลูกขอบพระคุณพระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์องค์เจ้า ที่พระเยซูถูกตรึงที่กางเขน แล้วก็ บนที่กางเขน พระองค์บอกว่าสำเร็จแล้วที่บนกางเขน เพื่อไถ่บาปของข้าพระองค์ทั้งหลาย บาปของข้าพระองค์ทั้งหลายก็ แดงฉ่ำ ตอนนี้พระองค์ทรงไถ่ออกไปเหมือนขาวเหมือนกับหิมะโอ้พระองค์เจ้า ลูกขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกอย่างในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ